สวัสดีครับตั้งแต่วันนี้นะครับก็จะเรียนวิธีการใช้ประโยครูปถูกกระทำนะครับในคลิปที่แล้วพวกเราก็ได้เรียนวิธีผันรูปถูกกระทำเนาะว่าจะทำยังไงก็จะผันรูปถูกกระทำได้ ตัวอักษรที่สำคัญคือเละเล่นดิปิ้งถ้าหน้ามัสนะครับมีตัวอักษรเละก็จะเปลี่ยนเป็นรูปถูกกระทำใช่ไหมครับแบบนี้ อะไรสักอย่างเละมัสเป็นรูปถูกกระทำแปลว่าถูกทำถูกกินถูกกับอะไรประมาณนี้ตั้งแต่วันนี้ก็จะเรียนวิธีใช้รูปถูกกระทำแต่ว่า1รูปถูกกระทำนะครับวิธีใช้นะครับมีหลายหลายแบบมันแล้วแต่ผู้สอนนะครับก็ไม่เหมือนกันแต่ว่ามาสำหรับผมนะปกติผมสอนตามหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ดีมากสอนตามนี้นะครับ ที่จะเรียนวิธีใช้วันนี้นะคะอันแรกคือรูปถูกกระทำพื้นฐานนะคะว่าโดยทั่วไปนะคะรูปถูกกระทำนั้นใช้ในสถานการณ์แบบไหนให้รูปถูกกระทำพื้นฐานนะครับก็แสดงความหมายว่าผู้นั้นได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้อื่นเนาะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะมีการใช้ประโยคที่ประธานไม่ใช่ผู้กระทำคือฉันหรือผู้ที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับฉันกันมากนะคะ หมายความว่าอะไรคือว่าในภาษาญี่ปุ่นนะครับใช้ประโยครูปถูกกระทำตอนที่ผู้พูดนะส่วนมากผู้พูดนะครับได้รับผลกระทบจากการกระทำของใครสักคนใครสักคนนะครับทำอะไรสักอย่างแล้วก็การกระทำนี้นะมีผลกระทบกับฉันนะครับก็จะใช้รูปถูกกระทำเช่นこれです。先生は私を褒めましたเข้าใจไหมครับ褒めますแปลว่าชมใช่ไหมครับให้ภาษาไทยนะครับครูชมฉันค่ะแม่ขาวันนี้นะครูชมฉันครูชมหนูอะไรอย่างนี้ได้อยู่เนาะไม่มีปัญหาภาษาไทยนะไม่มีปัญหาแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่พูดแบบนี้มันเพราะอะไรสถานการณ์แบบนี้นะครับผู้กระทำคือครูครูเป็นคนที่ชมนะครับและชมใครอันนี้คือสักกรรมกริยาต้องการกรรมตรงก็เลย私を褒めましたชมฉันการกระทำนี้นะครับที่ครูชมฉันน่ะมีผลกระทบกับผู้พูดใช่ไหมเช่นเพื่อนกินส้มตำน่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับฉันเช่นเพื่อนนะครับไปกรุงเทพอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับฉันในกรณีแบบนี้นะครับก็จะใช้รูปบอกเล่าปกติไม่ต้องใช้รูปถูกกระทำแต่ว่าการกระทำของผู้อื่นนะครับมีผลกระทบกับฉันน่ะภาษาญี่ปุ่นนะครับควรจะใช้รูปถูกกระทำและวิธีคิดอีกอันหนึ่งนะครับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับผู้พูดนะครับผู้พูดควรจะเป็น topic หัวเรื่องประธานนะครับภาษาไทยเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับต้องเป็นแบบนี้เช่นเพื่อนนะครับตีฉันค่ะสถานการณ์แบบนี้นะครับก็หัวเรื่อง topic ต้องเป็นฉันนะครับภาษาไทยนะเพื่อนตีฉันนะได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับฉันนะต้องเป็นหัวเรื่อง topic เพราะว่าสถานการณ์ที่ผู้พูดเกี่ยวข้องนะครับก็ผู้พูดต้องเป็นหัวเรื่องประธานอยู่แล้ว อันนี้คือวิธีคิดของภาษาญี่ปุ่นดังนั้นครูชมฉันนะครับในสถานการณ์ที่ฉันนะครับผู้พูดนะเกี่ยวข้องก็ประธานต้องเป็นผู้พูดดังนั้นตอนนี้หัวเรื่อง topic ประธานนะครับเป็น私はです私はนะครับตอนนี้ผู้พูดเป็นหัวเรื่อง topic และฉันนะครับถูกชมใช่ไหมแสดงว่าเปลี่ยน褒めますเป็นรูปถูกกระทำนะครับก็อันนี้ผมไม่อธิบายเร็วนะครับ褒められます褒められましたのใส่เละแล้วก็ใช้กับเสียงอะใช่ไหมครับให้私は褒められましたฉันถูกชมค่ะและข้อมูลที่เหลือคือ先生ですね先生ใส่ตรงนี้ แล้ว先生นะครับใส่คำช่วยอะไรถ้าใส่โอนะครับฉันน่ะถูกชมครูมันแปลกๆเนาะ คือตอนนี้นะคะฉันเป็นคนที่ถูกชมและ先生นะครับเป็นอีกฝ่ายแสดงว่าใส่คำช่วยกำรองนี้ですねจำได้ไหมอันนี้คือ N5 เนาะอันนี้ไม่เป็นไรเนาะ私は先生に褒められましたแปลว่าฉันนะครับถูกครูชม นะครับ ยังไงก็สองประโยคนี้นะคะแสดงสถานการณ์เดียวกันครูชมฉันกับฉันนะคะถูกครูชมสถานการณ์เดียวกันใช่ไหมแต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นนะคะสถานการณ์ที่ผู้พูดเกี่ยวข้องนะผู้พูดต้องอยู่หัวเรื่อง topic ข้อยกเว้นคือくれますให้แก่ฉันอันนั้นนะคะเป็นข้อยกเว้นแต่ว่านอกจากนั้นนะคะใน N5 N4 นะผู้พูดต้องอยู่หัวเรื่อง topic ให้ดังนั้นถึงแม้ว่าสถานการณ์สองสถานการณ์นี้นะคะสถานการณ์เดียวกันแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะคะอันนี้ไม่พูดและใช้ พูดแบบนี้นะคะ私は先生に褒められましたฉันนะคะถูกครูชมลองทำดู先生は私を呼びましたอันนี้ก็เหมือนกันครูเรียกฉันใช่ไหมครับครูเรียกฉันภาษาไทยเนี่ยใช้ได้แต่ว่าอันนี้ก็ครูเรียกฉันฉันคือผู้พูดใช่ไหมแสดงว่าผู้พูดน่ะต้องอยู่หัวเรื่อง topic นะครับ私はですね私ははいแล้วก็ตอนนี้ครูเรียกฉันแล้วฉันล่ะฉันนะคะถูกครูเรียกใช่ไหมแสดงว่า呼びますต้องเปลี่ยนเป็นรูปถูกกระทำเป็น呼ばれましたですねหน้าますましたนะคะใส่เละเล่นริบบิ้นใช้กับเสียงอะนะครับก็เลยเปลี่ยนบีเป็นบะ呼ばれましたฉันถูกเรียกค่ะเนี่ยและระวังคำช่วยนะคะว่าข้อมูลที่เหลือ先生นะคะใส่คำช่วยอะไรถ้าใส่โอก็จะเป็นกรรมตรงของเรียกใช่ไหมเรียกครูฉันนะคะถูกเรียกครูหรอไม่ใช่คือถูกครูเรียกใช่ไหมครูน่ะเป็นคนที่อยู่อีกฝ่ายหนึ่งแสดงว่าเป็นกรรมรองใส่คำช่วยนี้นะครับ私は先生に呼ばれましたเป็นแบบนี้นะครับก็ครูเรียกฉันกับฉันนะคะถูกครูเรียกสถานการณ์เดียวกันแต่ว่านี่คือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับฉันใช่ไหมและฉันนะคะได้รับผลกระทบจากการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับดังนั้นในภาษาญี่ปุ่นนะครับต้องใช้รูปถูกกระทำอันนี้นะคะไม่ใช้ใช้อันนี้ค่ะผิดไหมก็ไม่ผิดแต่ว่า <coughs> แต่ว่า <coughs> คนญี่ปุ่นนะคะไม่มีใครพูดแค่นี้ ครับให้อันนี้คือวิธีคิดพื้นฐานนะครับอย่างเช่นอันนี้เนาะ私は友達にパーティーへ招待されましたตอนนี้มีเรหน้ามาสื่อเนาะแสดงว่าอันนี้เป็นรูปถูกกระทำถูกเชิญですねถูกเชิญและ私ฉันนะคะเป็นหัวเรื่อง topic ฉันนะคะถูกเชิญค่ะโดนเชิญค่ะเชิญอะไรเชิญปาร์ตี้อันนี้เป็นจุดหมายปลายทางですねฮะเชิญปาร์ตี้ครับแล้ว友達ใช้คำช่วยนี้แสดงว่าเพื่อนเป็นกำรองอีกฝ่ายหนึ่งแสดงว่าเพื่อนเป็นคนที่เชิญですねถ้าแปลตรงๆนะก็ฉันนะคะถูกเพื่อนนะเชิญปาร์ตี้ใช่ไหมมันแปลกเนาะภาษาไทยถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะเพื่อนนะคะเชิญฉันนะมาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม น่าจะนะผมไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะใช่ใช่ไหม ภาษาไทยเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับที่เพื่อนนะคะเชิญปาร์ตี้นะคะมีผลกระทบกับฉันเนาะวิธีคิดอีกแบบหนึ่งคือสถานการณ์นะคะฉันก็อยู่ในสถานการณ์นั้นดังนั้นหัวเรื่อง topic ต้องเป็นฉันอยู่แล้วดังนั้นภาษาญี่ปุ่นนะคะฉันเป็นหัวเรื่อง topic แล้วก็พูดแบบนี้สำหรับคนไทยนะคะอาจจะรู้สึกแปลกนะคะทำไมภาษาญี่ปุ่นพูดแบบนี้นะคะอันนี้คือเหตุผล はい、例えばこれですね。私は母に叱られましたですね。はい、ฉันนะครับโดนดุですよね。ว่าですね。叱りますคือดุว่าอันนี้คือถูกกระทำฉันนะคะโดนว่าแล้วก็แม่นะคะใช้คำช่วยนี้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งแสดงว่าคนที่ดุว่าคือแม่ですよね。ถ้าเป็นภาษาไทยก็พูดยังไงก็แม่นะคะว่าฉันแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับฉันน่ะอยู่ในสถานการณ์นี้เนาะแสดงว่าฉันนะคะต้องอยู่หัวเรื่อง topic แม่ว่าฉันแสดงว่าฉันนะคะโดนแม่ว่าแสดงว่าต้องใช้รูปถูกกระทำฉันนะคะโดนว่าแล้วแม่นะคะอีกฝ่ายหนึ่งคนที่ว่าใช่ไหมก็เลยใช้คำรองนี้私は母に叱られましたพูดแบบนี้นะครับ และที่เรามีโอกาสที่จะใช้บ่อยนะคะคืออันนี้私は蚊に刺されましたให้เข้าใจไหมคะ刺しますแปลว่าเสียบใช่ไหมคะเสียบหรือแทงอันนี้นะคะแปลว่ายุงですねแสดงว่าฉันนะครับโดนเสียบถูกเสียบนะครับและยุงเป็นอีกฝ่ายหนึ่งแสดงว่ายุงเสียบฉันยุงเสียบฉันคืออะไรคือยุงกัดใช่ไหม ภาษาไทยนะคะใช้คำว่ากัดแต่ว่าจริงๆยุงไม่ได้กัดเนาะคือเสียบตอนที่ผมอธิบายแบบนี้กับนักเรียนนะครับปกตินักเรียนก็หัวเราะและมันแปลกเนาะภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าสำหรับผมนะครับภาษาไทยแปลกมากกว่าอยู่ไม่ได้กัดเลยก็เสียบไงเสียบอันที่มีลักษณะยาวๆเนาะ ให้ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายุงเสียบฉันแต่ว่าฉันเนาะเป็นคนที่โดนเสียบแสดงว่าฉันต้องอยู่หัวเรื่อง topic ดังนั้นยก私เป็น topic แล้วก็ฉันนะครับโดนเสียบและอีกฝ่ายหนึ่งคือยุงก็เลยใช้คำรอง私は蚊に刺されましたพูดแบบนี้ทั้งที่ภาษาไทยนะครับบอกว่ายุงกัดฉันใช่ไหมแต่ภาษาญี่ปุ่นต้องฉันเป็น topic ฉันนะครับโดนยุงเสียบยุงกัดเนาะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนมากนะครับใช้รูปถูกกระทำในสถานการณ์ที่ผู้พูดนะครับได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้อื่นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆไม่ต้องเป็นผู้พูดก็ได้ผู้ที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับฉันก็ได้อย่างเช่น私อันนี้นะคะเปลี่ยนเป็น友達ก็ได้เพื่อนนะคะถูกครูชมพูดแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไม่เกี่ยวกับฉันเพื่อนกับครูใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนนะคะเป็นแบบ เพื่อนสนิทเนาะถ้าเป็นเพื่อนสนิทที่แบบใกล้ชิดกับฉันความผูกพันใกล้ชิดกับฉันนะคะใช้รูปถูกกระทำแบบนี้ได้แต่ว่าข้อจำกัดคือหัวเรื่อง topic ต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดกว่าคนนี้ถ้าผู้พูดนะครับสนิทกับครูมากกว่านะใช้ไม่ได้ต้องสนิทกับเพื่อนมากกว่าครูนะคะก็จะใช้ได้หัวเรื่อง topic ส่วนมากเป็นผู้พูดเนาะหรือว่าไม่ต้องเป็นผู้พูดแต่ว่าเป็นผู้ที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับฉันนะคะเป็นคนเพื่อนสนิทหรือว่าพี่น้องหรือครอบครัวของฉันอะไรอย่างนี้นะคะ例えばこれですね。友達はお母さんに愛されています。เพื่อนนะครับ愛されますคือถูกรักですね。愛しますรู้อยู่เนาะ愛します愛してるนะ愛しますแปลว่ารักเป็นคำกริยาเนาะตรงนี้นะคะนี่เป็นรูปถูกกระทำแสดงว่าแปลว่าถูกรักですよねก็เพื่อนนะครับถูกรักอีกฝ่ายหนึ่งคือแม่แสดงว่าแม่เป็นคนที่รักเพื่อนแม่อันนี้คือโอกาสานแสดงว่าคือแม่ของเขาเนาะคือแม่ของเพื่อนですねแสดงว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับคือแม่ของเพื่อนนะครับรักเพื่อนพูดแบบนี้เพื่อนนี้นะคะเป็นเพื่อนสนิทของผู้พูดก็เลยยกเพื่อนสนิทนะคะมาเป็น topic 友達はถูกแม่ของเขานะรักพูดแบบนี้ได้ด้วย ครับ ตอนที่ผมคุยกับนักเรียนนักศึกษานะครับรูปถูกกระทำใช้ตรงไหนคือนักเรียนนักศึกษาส่วนมากตอบว่าใช้ตรงที่ผู้พูดนะคะรู้สึกเสียใจรู้สึกแย่อันนี้จะเรียนในคลิปต่อไปนะครับแต่ว่าแล้วคือแม่ของเพื่อนรักเพื่อนนะผมรู้สึกแย่ไหมก็ไม่เกี่ยวですよねและเพื่อนนะคะเชิญฉันนะไปปาร์ตี้ของเขาอะไรอย่างนี้ก็แย่ไหม ครูนะชมฉันก็แย่ไหมก็ไม่ใช่ว่าแย่คืออันนี้คือพื้นฐานมากกว่าในคลิปต่อไปนะคะเราก็จะเรียนเรื่องนั้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าผู้พูดเสียใจตลอดนะคะคือว่าในกรณีที่ผู้พูดนะครับได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้อื่นก็จะใช้รูปถูกกระทำได้นะครับเสียใจไม่เสียใจเรื่องดีเรื่องไม่ดีมันไม่ค่อยเกี่ยวนะครับはいですからこのถูกรักก็เหมือนกันนะครับแฟนรักฉันนะครับก็ ฉันควรจะอยู่ topic แสดงว่าในภาษาญี่ปุ่นต้องบอกว่าฉันนะคะถูกแฟนรักต้องพูดแบบนี้แม่รักฉันก็เหมือนกันฉันนะคะถูกแม่รักแบบนี้นะครับเราก็ต้องชินสำหรับนักเรียนที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับต้องชินแบบนี้รูปถูกกระทำแบบนี้นะครับเพราะว่าภาษาไทยนะผู้พูดนะคะอยู่ตรงกำตรงก็ได้กำรองก็ได้ไม่ต้องเป็นหัวเรื่อง topic ก็ได้อะไรอย่างนี้ วันนี้นะครับเราได้เรียนพื้นฐานเนาะรูปถูกกระทำพื้นฐานที่สุดนะครับเป็นแบบนี้ ต้องรู้วิธีใช้รูปถูกกระทำในภาษาญี่ปุ่นนะคะใช้ในสถานการณ์ไหนสถานการณ์แรกคือแบบนี้นะครับมีใครสักคนนะคะที่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยและผู้พูดนะคะมีผลกระทบจากการกระทำนั้นอะไรอย่างนี้ก็จะใช้รูปถูกกระทำครับ ดังนั้นแปลภาษาไทยตรงๆนะไม่ได้อันนี้นะครับมันสำหรับคนไทยนะสับสนนะครับแต่ถ้าใช้ได้นะแสดงว่าคุณนะครับภาษาญี่ปุ่นนะเก่งขึ้นครับ ลองใช้ดูนะคะはい、じゃあ終わりましょう。はい、終わります。สวัสดีครับ。